เราไลฟ์
ใช่ค่ะ เมื่อคืนมีการไลฟ์กับ Freen Beauty ครั้งแรกนะคะ
เออ
ก่อนหน้านี้ออมก็ไลฟ์มาเป็นปีแล้วเนาะ คนดูเนี่ยประมาณ100-200 คนประมาณนี้นะคะ
อืม
500 นี่คือกรี๊ดดีใจกรี๊ดเลยสมัยก่อนนะ แต่เมื่อคืน 13,000 คนน่ะออมก็แบบ
เออ
ฮะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจมากๆมากๆเลยค่ะ
อืม เออมันเป็นเหมือนแบบกำลังใจเราไหมพอเราเห็นอะไรเงี้ยคนเข้ามาติดตามมาให้กำลังใจเรา
เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ คือสำหรับออมนะ จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้รู้ว่ามีคนแบบให้กำลังใจ มีคน
อืม
เข้ามา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นว่าแบบว่ายอดขายคือโซเอา ทั้งหมดเลยไหมพี่ออม
จริงๆเรามีผลิตภัณฑ์ประมาณ 7 ตัวนะคะ
ฮะ
กำลังจะออกตัวที่ 7 วันพรุ่งนี้
เออ
<laughs> แอบ spoil แอบ spoil แต่ว่า
เออ
ก็มีสินค้าที่โซเอาไปเยอะนะคะ ก็
อืม
เหลือไม่กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เราคิดไหมคะว่าแบบเหตุการณ์มันจะ มาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คิดเลยคือยังไม่ทันตั้งตัวที่จะแบบคิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็อยู่กับ สถานการณ์ตรงหน้าเนาะแล้วเราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะเป็นยังไงแต่เราแค่รู้สึกว่าก็อย่าให้มันแย่เนาะเพราะว่าเราก็รักแบรนด์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้น
อืม
โล่งใจไหมสุดท้ายคนก็ยังเชื่อใจในแบบผลิตภัณฑ์ของเราด้วยอะไร
อืม
โอ้ก็โล่งใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเดินหน้าต่อที่จะพัฒนาแบรนด์อยากทำสินค้าดีๆให้กับแบรนด์นะคะซึ่งวันนี้มางานสุดสัปดาห์
ด้วย
Beauty Award นะคะออมรู้สึกว่า งานนี้ inspire ออมมากเลย
อืม
ได้คุยกับคนที่มีความรู้เรื่อง Beauty คนที่มี passion เรื่อง Beauty นะคะแล้วก็ พร้อมแล้วตอนนี้พร้อมที่จะกลับไปผลักดันแบรนด์อย่างเต็มที่
อืม
สร้างผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะเพื่อวงการ T-Beauty เราเนี่ยได้เติบโตไปข้างหน้าเนาะค่ะ
กลายจะเป็น expert ด้านความงามเลยไหมพี่ออมหลังจากนี้
เออเต็มตัวเต็มตัว
ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าส่วนตัวออมก็เป็นคนแบบรักสวยรักงาม
<laughs> อืม
อยู่แล้วตั้งแต่เด็กชอบแต่งหน้าชอบทดลองสินค้าไม่ว่าจะไปประเทศไหนไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปทุกที่อ่ะ คือสิ่งที่ซื้อเยอะที่สุดคือ beauty หมวด beauty คือเต็มแบบซื้อแบบ
อืม
ไปเกาหลีก็คือเหมือนเอาโอลิฟยังกลับบ้านอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
ค่ะใช่เราอินเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วเราสนุกที่จะทำแบบสนุกเทียบเท่าการแสดงเลยอะ เหมือนตอนที่เราเป็นนักแสดงเราก็จะสนุกกับสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
พอเรามาทำเกี่ยวกับ beauty เนี่ยเราก็สนุกแบบนั้นเลยเรารู้สึกว่าสินค้าชิ้นหนึ่งที่ออกมาเนี่ย มันบอกตัวตนเรา
อ่า
มันเป็น masterpiece มันเป็นสิ่งที่บ่งบอก character ว่าเราเป็นคนที่มีความคิดแบบไหนมีกระบวนการคิดแบบไหนจนออกมาเป็นสินค้าหนึ่งตัวแล้วแบบโอ้สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหลังบ้านทีมงานหลังบ้านนี่เบว่ายังไงกันบ้างเมื่อคืน
เพราะเขาชื่นใจกันหมดเลยค่ะน้องๆเขาก็ดีใจกันนะคะเขาก็
<laughs> ฮะ
ทุกคนรักแบรนด์แล้วอย่างเมื่อคืนทุกคนก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเราเยอะขนาดนั้นเราก็
อืม
ยังไม่ได้ professional เรื่องไลฟ์ด้วยซ้ำอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไลฟ์กันเองก็คนอยู่ไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมกลายเป็นว่าแบรนด์ตอนนี้เป็นที่รู้จักแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นเลย
เพิ่มมากขึ้นเลยแบบเยอะมากพี่ออม
เพิ่มมากขึ้นใช่ค่ะ
อืม
ก็ จริงๆเรามีหน้าร้านอยู่แล้วที่ Eve and Boy นะคะ
ค่ะ
17 สาขาแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะดู19
อืม
สาขานะคะก็พยายามจะขยับขยายนะคะเพราะว่าตอนนี้ทีมงานมีประมาณแบบ 9-10 คนอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะเปิดรับสมัครนะ
อืม
อืม
อย่างฝั่ง Retail บ้างฝั่ง Marketing เพิ่มบ้างค่ะ
อืม
ก็เพื่อให้แบบว่าทีมแข็งแกร่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
งาน งานละครหลังจากนี้ก็อาจจะได้ไม่ได้เห็นพี่ออม
ตอนนี้ก็มีละครอยู่นะไม่มีใครถามเลยเหรอ
<laughs> เออเนี่ย
กำลัง on air อยู่เลยนะคะ
เออ
พี่อนันดาน้อยใจแล้วโปรดิวเซอร์
<laughs> ไม่หมายถึงว่าพอมาจับทางธุรกิจแล้วงานละคร
เหมือนภาพเราจะไป
เออไปฝั่งนี้เลย
ไปทางแบบธุรกิจเยอะกว่าไหมหรือยังไง
จริงๆอะค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ออมรักทั้งสองอย่างเนาะการแสดงก็ถ้ามีโอกาสอะเราทำอยู่แล้วนะคะ
ฮะ อืม
อย่างงาน beauty การทำแบรนด์ Freen Beauty เนี่ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราหลงรักเหมือนกันนะคะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะ balance ทั้งสองสิ่งให้ลงตัวเนาะซึ่งออมคิดว่าแบบ
อืม
ณจุดเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกเวลาในชีวิตเราได้ว่าเราอยากที่จะ balance ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็แสดงว่ายังไม่ได้ทิ้งงานละคร
ไม่ทิ้งเลยรักมากจ้างได้ค่ะ
<laughs>
เออ
เราสามารถแบ่งเวลาได้เนาะ <laughs>
<laughs> แบ่งเวลาได้ค่ะเดี๋ยวขอโปรโมทซีรีส์ด้วยได้ไหมคะ
เออได้เลยค่ะ
ยังไม่มีใครได้รับรู้เลยว่าตอนนี้เรามีซีรีส์ on air อยู่นะคะ
เออ
อยู่ในช่อง Disney Plus นะคะชื่อเรื่อง30เพิ่งเริ่มต้นนะคะก็บทบาทนี้จะเป็นบทบาทที่แบบไม่เคยได้เล่นมาก่อนเลย
อืม
เป็นเมียน้อยอ่ะโอ้ ปกติเราก็แบบเป็น
<laughs>
เป็น
เป็น
โกโก้
นางเอก
นางเอกใสๆหวาน
แบ๊วๆเนาะ ใช่แต่ว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบ โหพลิกสุดๆอ่ะ
ๆอ่า
แล้วเราต้องดีไซน์ความร้ายตรงเนี้ยให้มันพอดิบพอดีกับเวอร์ชันอะเวอร์ชันไทยเพราะว่าเรื่องนี้เป็น original ของเกาพูดผิดค่ะแล้วเรื่องนี้เป็น original ของจีน
อ่า
ใช่แล้วก็เป็นเรื่องที่ดังมาก
ตอนที่รับเรื่องว่าเออพอได้ทราบว่ามันเป็นบทที่แบบว่าเออเป็นเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงตัดสินใจรับพี่ออมตอนแรก
ก็เพราะพี่เจี๊ยบกับพี่อนันดาเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย
<laughs> ก็เลยต้องมา
คือใช่อารมณ์แบบว่าอ๋อโอเคยังไม่ได้อ่านบทเลยเขาบอกออมแกต้องเล่นนะโอเคค่ะบทยังไม่ได้อ่านเลย
อืมแต่
เออ แต่มากกี้บอกว่าก็คือออมแบบ
ตัว
คือคาดไม่ถึงอะแบบคาดเดาไม่ได้เลยกับตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ออมเครียดมากนะตอนได้รับบทเนี้ยเพราะว่า มันเป็นไม่ใช่ safe zone ออมอะ
อืม
มันต้องคิดเยอะว่าเราจะดีไซน์ออกมาปริมาณไหนให้มันกลมกล่อมกับบริบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากไปก็จะดูแบบ จะโดดจาก original เกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องตีความในแบบที่ไม่ได้ทิ้งห่าง
อืม
original มากแต่ก็ยังมีรสชาติความแซ่บเหมือนต้มยำกุ้งแบบไทย
อื
เอ
อะไรแบบ
ม
อ
นั้นนะคะ
อืม
แต่
สนุกนะเล่นกับมากกี้กับพี่พุทธอ่ะ
เออเป็นยังไงเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะปกติอะก่อนหน้านี้ออมเจอพุทธในเรื่องหนึ่งเล่นคู่กันจะเป็นอีก
อืมฮะ
character หนึ่งเลย
ที่เป็นหวานหวานใช่ไหมกุ๊กกิ๊ก
ท่านประธานกับว่าเราก็เป็นแบบเหมือนพนักงานในออฟฟิศ อะไรอย่างเงี้ยโก๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีความแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไม่ได้มีดราม่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามาเรื่องนี้ก็ เหมือนเป็นมาแอบแซบกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ก็แบบ ยังไงนะพุทธ
<chuckles> ยังไงนะพุทธ <laughs>
<laughs> แต่ตอนแรกอะ
ก็คือโตโตไปตามวัยปะ
ใช่ตัวโปรดิวเซอร์เขาไม่ยอมบอกพุทธว่าใครเล่นเป็นบทนี้
เออ
อ่า
แล้วคุณพุทธอะเขาอยากรู้มากว่าใครเล่นเป็นบทชื่อผิงอะค่ะ
อืม เออ
ใครเล่นใครเล่นวะบทนี้มันใครเล่นใครเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
พอไปถึงกองแบบเซอร์ไพรส์ไอ้พุทธแบบอ้อม
<laughs>
<laughs> แบบป้าบทเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยไม่บอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ character เราเปลี่ยนไงเรานี่
เปลี่ยนมากแล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นเราที่เล่นบทนี้อะไรเงี้ย
<chuckles>
อืม
เพราะก่อนหน้านั้นเราก็เล่นคู่เขาเป็น
อีก character
น่ารักใส
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หนึ่ง
ๆอืม
อันนี้น่าจะแซ่บ
ก็คือแซบเลย
แซบเลย
แซบที่สุดในชีวิต
ที่สุดแล้ว
เออ
อืม
ใช่ใจก็กลัวแบบ คือไม่กล้าดูตัวเองนะคะมีบางจุดที่แบบไม่กล้าดูตัวเองอะไม่กล้าดูตัวเองแล้วก็ช่วงนี้ก็เอาจริงๆยังไม่ได้มีเวลาดูแบบเต็มๆเรื่องด้วยอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องกลับไปดูแบบ
อืม อ่า
ให้เต็มๆเรื่องใช่
ตอนนั้นที่เล่นเล่นปุ๊บต้องถอดทิ้งเลยไหมทันทีแบบกับ
อืม
character อะไรอย่างเงี้ย
ถอดทิ้งเลยค่ะ
ทันทีใช่ไหม
มันร้ายระดับไหนถ้าแบบความร้ายพี่ออม
ใช่ถอดทิ้งเลย คือจริงๆอะ ออมอะตีความให้ตัวละครตัวเนี้ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่
อืม
เอาแต่ใจอะอยากได้ทุกอย่าง
อืม
แม้กระทั่งแบบต้องขัดต่อศีลธรรมแต่เขาจะมองในมุมตัวเองว่า คือเขาเป็นลูกคุณหนูอะที่เขาไม่เคยได้อะไร
อืม
ไม่เคยอยากได้อะไรแล้วไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าก็เลยก็เดินไปตามเส้นความรู้สึกนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่เคยได้แล้วไม่ได้
อืม
ว่าความร้ายน่ะมันอยู่ที่สถานการณ์ที่เจอแล้วเขาตัดสินใจที่จะทำอะไร แบบขัดศีลธรรมอ่ะอันนั้นก็คือความร้ายกาจอะไรอย่างเงี้ยความแบบ
อืมอืม
เหมือนจะเจอนางเอกอะเจอมากกี้อะค่ะเขาเล่นเป็นคุณเพชรก็เหมือนดีกับเขา
อืม
ยอมกราบเขายอมไหว้เขาให้แบบให้
เออ
เขาเชื่อใจไป
ฉันเป็นเถอะ
เออ
เออ
ให้ฉันเป็นเนาะฉันยอมทุกอย่างมาขอเขาเป็น
มาขอเขาเป็น เออ
อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะอยากให้ทุกคนไปดูนะคะโหลดเลยค่ะ Disney Plus
<chuckles> เออ
เราได้ไปเช็ค
Hotstar
feedback ไหมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย feedback ก็
ตั้งรับแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็แบบ
<laughs>
เฮ้ยพิงอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วถอด character ออกยังไงพี่ออม
จริงๆก็ สำหรับออมอะออมไม่ค่อยมีปัญหากับการแบบถอด
อ่า
character เท่าไหร่แบบอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวคือเป็นคนขี้ลืมเป็นคนแบบ ลืมแล้วอะไรอย่างเงี้ยลืมแล้วเป็นคนแบบ
<laughs> ไฮโซโซ
ข้อดี
อ่ะตื่นมาลืมอะไรอย่างเงี้ยใช
เออ เออเออ่หรือว่าเป็นข้อดี
ค่ะ เป็นข้อดีเป็นแบบมีบุญในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วพี่แอมคงไม่ได้บ่นว่าเอ้ย character อยู่ค้าง character อยู่นะอะไรอย่างงี้ไม่มี
เออ วันนี้มาแปลกวันนี้มาแปลกอะไรเงี้ย
<laughs> เออวันนี้มาแปลกงี้ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่เคยค้าง character ไม่เคยค้าง character
<laughs>
เออแต่ออมกับพี่อนันต์กับพี่เจี๊ยบก็เหมือนมีความเชื่อใจเหมือนกันเนาะเขาโยนแบบอะไรมาเราคือแบบพร้อมแบบ
ใช
ไม่ต้องถาม่เลย
คือออมอยู่กับพี่เจี๊ยบพี่นาตั้งแต่ออมเป็นนางเอกเรื่องแรกอะ
เออ
อ่าใช่
เออ
ก็คือออมเป็นนางเอกนั่นนะคือเขาเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมแล้วมันอยู่เหมือนเป็น family เหมือนเป็นพี่เป็นน้องมาเรื่อยๆแล้วเราก็มีความเชื่อใจอะค่ะจริงๆนักแสดงเนี่ย
อืม
จะเดินตามอยู่สองอย่างคือผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์ใช่ไหมแล้วก็จะรู้สึกว่าเรา
อืม
trust เขาอะเรารู้ว่าเขาเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราแล้ว เขาเชื่อในตัวเราเขาให้โอกาสเรามาตั้งแต่เราเป็นนางเอกเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ย
อื
เราก็ตอนนี้ก็ให้เล่นอะไรก็เชื่อพี่หมด
ม
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะ
โอเค
อ่ะเรียบร้อย
โอเคยังค่ะ
เอาอะไรอีกคะ
อ่ะฝากมีอะไรฝากคะ
วันพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้อ่ะ
แบรนด์ใหม่เหรอแบรนด์ไอ้ย
ไม่ใช่
สินค้าใหม่เหรอ
สินค้าใหม่
พรุ่งนี้นะคะมีเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะของ Freen Beauty นะคะเป็น Lip Therapy ลิปบำรุงนะคะมีทั้งหมด5สีใครอยากอุดหนุนสินค้าของ
ว้าว
Freen Beauty มาเจอกันที่ไลฟ์ของออมสุชาพรุ่งนี้ตอน 1 ทุ่มมีโปรดีแล้วก็มีของแถมด้วยนะคะ
เออโอเคค่ะ
แม่ค้าขายฉ่ำมากเลิศโอเคเรียบร้อยจ้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวต่อไทยรัฐอีกนิดนึงนะ
ได้